คนเราแต่ละคนนั้นมักจะมีความต้องการเป็นของตัวเอง การที่เรานั้นอยากได้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าทำแล้วไม่ได้ เราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นั่นคือลูกเทพ ที่ว่ากันว่าถ้าอยากได้อะไรก็ให้ของกับลูกเทพ และจะได้ในสิ่งที่ต้องการ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องมิติสยองเชื่อเป็นไม่เชื่อตายในตอนลูกเทพ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลย หรือสามารถรับชมผ่านทาง YouTube ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า Thailand มิติสยองเชื่อเป็นไม่เชื่อตายในตอนลูกเทพเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าขวัญ ซึ่งเธอทำงานเป็นสาวออฟฟิศ และขณะนั้นหัวหน้าของเธอที่มีชื่อว่าทิมก็เดินเข้ามาเรียกเธอออกไป ซึ่งขวัญและทิมทั้งสองคนแอบเป็นชู้รักกัน เพราะทิมนั้นเขามีภรรยาอยู่แล้ว ขวัญจึงบอกกับทิมไปว่า ตอนนี้คนในบริษัทเริ่มรู้แล้วว่าทั้งสองคนนั้นแอบคบกัน ทิมจึงบอกกับขวัญไปว่ารู้ก็ไม่เป็นอะไรหรอก ซึ่งขณะนั้นภรรยาของทิมที่มีชื่อว่าดาก็โทรเข้ามา และให้ทิมนั้นออกไปเจอ ซึ่งก็ทำให้ขวัญนั้นโกรธทิมจึงบอกกับขวัญไปว่าเขานั้นกำลังจะเลิกกับดา ขอเพียงแค่ขวัญนั้นรอเขา ซึ่งขวัญนั้นก็ให้ทิมนั้นสัญญา และก็ยื่นนิ้วก้อยไปให้ทิม และทิมก็ยื่นนิ้วมาควงกับเธอ ซึ่งขวัญนั้นก็ขอถ่ายรูปเป็นหลักฐาน หลังจากนั้นทิมก็พาขวัญออกมาข้างนอก ซึ่งที่ที่เขาพามาก็คือคอนโดแห่งหนึ่งที่เป็นของทิมนั่นเอง และเขาก็ได้มาชนกับผู้ชายคนหนึ่งที่พักอยู่ที่นี่จนมือถือของทิมนั้นตก ซึ่งทิมนั้นก็ไม่ค่อยพอใจ แต่ขวัญนั้นก็บอกให้ทิมนั้นใจเย็นๆ เมื่อทิมและขวัญนั้นเดินต่อมา ทิมก็ยังคงบ่นถึงชายคนนั้นที่เดินมาชน และเขาก็บอกว่าถ้าเขารู้ว่ามีคนซื่อบื้อแบบนั้นอยู่ที่นี่ เขาก็คงไม่มาซื้อที่นี่ไว้หรอก ขวัญจึงถามไปว่าที่นี่ของทิมหรอ ทิมจึงบอกว่าใช่ และเขาจะให้ขวัญนั้นย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย ซึ่งก็ทำให้ขวัญนั้นดีใจเป็นอย่างมาก ทิมจึงพาขวัญนั้นชมห้อง ซึ่งคอนโดนี้ก็น่าจะหลายปีแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ใหม่เหมือนคอนโดปัจจุบัน ทิมจึงบอกกับขวัญไปว่าเขากำลังจะเลิกกับภรรยาของเขา แต่อยากให้ขวัญนั้นรอเขาก่อน และถ้าขวัญนั้นอยู่ที่นี่ อย่างน้อยเขาก็มาหาขวัญได้ในทุกๆวัน และเรื่องราวก็ตัดมาที่ขวัญนั้นกลับมาที่ออฟฟิศคนเดียว ส่วนทิมนั้นก็ออกไปข้างนอก ซึ่งพนักงานในบริษัทก็ซุบซิบนินทาขวัญว่าขวัญนั้นออกไปกับทิมไม่รู้ว่าไปทำอะไรกัน และพวกเธอก็ถามกันเองว่าลองทายสิว่าทั้งสองคนนั้นสบายดีกันหรือยัง อีกคนหนึ่งจึงตอบว่าไม่น่าเหลือหรอกและขณะนั้นแนนเพื่อนของขวัญก็เดินเข้ามาและถามว่าทิมนั้นไปไหน ขวัญจึงบอกว่าออกไปพบลูกค้ามั้ง ซึ่งตัวของแนนเธอก็หยิบโทรศัพท์ของเธอขึ้นมาและเปิดอินสตาแกรมของดาภรรยาของทิมให้ดู ซึ่งดานั้นก็ลงรูปคู่กับทิมที่ทิมนั้นซื้อดอกไม้ให้กับเธอช่อใหญ่ และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ขวัญเธอได้เก็บกระเป๋าย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโด และเธอก็เปิดรูปที่ดานั้นลงในอินสตาแกรมขึ้นมาดู หลังจากนั้นขวัญเธอก็ลงรูปในอินสตาแกรมของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็แท็กทีม ซึ่งรูปที่เธอนั้นลงนั้น ก็เป็นรูปที่เธอนั้นเกี่ยวก้อยกับทีมนั่นเอง แต่ทีมนั้นก็โทรมาบอกขวัญว่าขอให้ขวัญนั้นลบรูปนี้หน่อยได้ไหม เขาไม่อยากมีปัญหา ซึ่งขวัญก็จำใจต้องลบรูปนี้ และเธอก็เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปท้องฟ้า และขึ้นแคปชั่นว่าอ้างว้าง ต่อมาตัวของขวัญนั้นเธอได้ยินเสียงใครบางคนมาอยู่ที่หน้าห้อง แต่เมื่อเธอไปส่องที่ตาแมว เธอกลับไม่พบใคร เธอจึงเปิดประตูออกไปข้างนอก ซึ่งเธอก็ไม่เห็นใครเลย ขวัญจึงเดินไปเรื่อยๆ จนได้พบกับคนคนหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือแนนนั่นเองที่มาหาขวัญเพื่อจะฉลองคอนโดใหม่ แนนจึงถามขวัญไปว่า ขวัญมาอยู่ที่นี่นะ ขวัญก็ได้เป็นเพียงแค่ของตายให้กับทีมเท่านั้น คนอย่างทีมคงไม่เลิกกับเมียหรอก การที่ทีมให้ขวัญมาอยู่ที่นี่ มันจะได้ง่ายกับการที่จะแอบเมียมาเจอขวัญไง ซึ่งขวัญนั้นก็นึกย้อนไปในตอนที่ทีมนั้นบอกว่าเขาจะเลิกกับเมียของเขา แล้วก็บอกกับขวัญว่าการที่ขวัญมาอยู่ที่นี่ เขาจะได้แอบมาเจอขวัญง่ายๆ และแนนก็บอกกับขวัญต่อไปว่า ถ้าขวัญอยากจะได้ทีมมาเป็นของตัวเอง ขวัญก็ต้องท้องกับทีม เพราะว่าถ้าขวัญท้อง ยังไงทีมก็ไม่ปล่อยขวัญไปแน่นอน และเช้าวันต่อมา แนนได้มาบอกกับขวัญว่าเธอรู้แล้วว่าจะทำอย่างไร ให้สิ่งที่ขวัญนั้นอยากได้เป็นจริง ตอนนี้เขากำลังฮิตลูกเทพ ลูกเทพเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาบูชากันณปัจจุบัน ถ้าใครขออะไรก็จะได้สมปรารถนา ซึ่งขวัญนั้นก็ไม่ได้เชื่อเท่าไหร่ เรื่องราวตามมาในคืนนั้น วันนี้ขวัญกับทีมได้นัดทานอาหารกันที่โรงแรมสุดหรู ขวัญนั้นสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเพื่อรอทีมให้มา แต่ทีมนั้นกลับส่งข้อความมาบอกว่า คืนนี้พี่ออกไปหาไม่ได้แล้ว พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ซึ่งก็ทำให้ขวัญนั้นถึงกับเซ็ง และเธอก็เข้าไปส่องในอินสตาแกรม แล้วก็ได้พบกับรูปที่ดานั้นลงคู่กับทีมเรื่องราวตัดมาในวันต่อมา วันนี้แนนได้พาขวัญมาซื้อลูกเทพ ซึ่งคนขายลูกเทพนั้นก็หน้าตาน่ากลัวมากๆ และหน้าตาของลูกเทพมันก็แอบหลอน แนนจึงถามไปว่าไม่มีตัวอื่นอีกหรอ แต่คนขายก็บอกว่าไม่มีแล้ว เขาได้บอกกับขวัญไปว่า ตอนนี้ขวัญมีลูกแล้วนะ อย่าลืมตั้งชื่อให้เขาด้วยล่ะ หลังจากที่ทั้งสองคนนั้นออกมาจากซื้อเสร็จเรียบร้อย พวกเธอจึงรีบลองของด้วยการไปซื้อลอตเตอรี่ และคิดว่าจะขอลูกเทพเพื่อให้ถูกลอตเตอรี่นี้ด้วย และขวัญก็กลับมาที่คอนโดของตัวเอง และได้เจอกับชายคนนั้นที่เดินชนกับทีมเมื่อวันก่อน ซึ่งเขานั้นแนะนำตัวว่าเขานั้นมีชื่อว่าจักร ส่วนขวัญก็เลยแนะนำตัวไปว่าเธอชื่อขวัญ จักรจึงบอกไปว่าถ้ามีอะไรให้เขาช่วยก็เรียกเขาได้ หลังจากนั้นขวัญก็เดินจากไป ซึ่งจากนั้นเขาก็มองตามขวัญเหมือนเขานั้นแอบหลงรักเธอ และขณะนั้นเองพนักงานต้อนรับก็ทักจักรและถามว่าหมอจักรไม่ไปทำงานหรอ จักรจึงบอกว่าเขานั้นหยุด ซึ่งจักรนั้นทำอาชีพเป็นหมอนั่นเอง และเรื่องราวก็ตัดมาในคืนนั้น ขวัญเธอได้มาคุยกับลูกเทพที่เธอนั้นได้มา และเธอก็นึกได้ว่าเธอต้องตั้งชื่อ เธอจึงคิดว่าเมื่อเธอมีลูก เธอนั้นเป็นแม่ชื่อขวัญ ส่วนพ่อนั่นก็คือทิม งั้นขอตั้งชื่อลูกเทพว่าขิมก็แล้วกัน และเธอก็บอกว่าถ้าขิมนั้นศักดิ์สิทธิ์จริง ช่วยดลบันดาลให้พ่อโทรมาหน่อยได้ไหม ซึ่งขณะนั้นโทรศัพท์ของขวัญก็ดังขึ้น คนที่โทรเข้ามานั่นก็คือทีมจริงๆ ทีมจึงบอกกับขวัญไปว่าเดี๋ยวเขากำลังจะเข้ามาหาขวัญ เมื่อขวัญนั้นวางสาย เธอจึงพูดกับลูกเทพไปว่านี่มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเป็นเพราะแกกันแน่นะคิมหลังจากนั้นทีมก็เดินทางมาที่นี่ และเขาก็ได้เห็นตุ๊กตาลูกเทพ ซึ่งทีมนั้นก็ไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าหน้าตามันแอบหลอน เขาจึงบอกให้ขวัญนั้นเอาไปเก็บได้ไหม เขาไม่อยากเห็น ขวัญจึงเอาตุ๊กตาลูกเทพตัวนี้ไปเก็บไว้ในตู้ แล้วก็บอกกับมันไปว่าอยู่ในนี้ก่อนนะ พ่อเขาไม่ชอบหนูนะและเมื่อขวัญนั้นปิดประตูตู้ ประตูมันก็เป็นกระจกใส ซึ่งก็เห็นดวงตาของลูกเทพที่มองผ่านกระจกนี้มาได้ด้วย เรื่องราวตัดมาในตอนเช้า แนนได้โทรมาหาขวัญและบอกว่าเพื่อนของเธอที่ขอลูกเทพให้ท้อง ปัจจุบันนั้นท้องแล้ว ลูกเทพนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย แนนจึงแนะนำให้ขวัญนั้นรีบขอลูกเทพซะ จะได้ท้อง จะได้รีบมัดใจทีม และขวัญเธอก็เดินไปที่ตู้ แล้วก็เปิดเอาลูกเทพนั้นออกมา และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่แนนได้โทรมาถามขวัญ ตอนที่สลากกินแบ่งมันกำลังจะออกรางวัล ซึ่งแนนก็โทรมาบอกว่าเธอนั้นพลาดไปแค่เลขเดียวเอง เธอจึงถามขวัญไปว่าขวัญนั้นถูกหรือเปล่าเมื่อแนนนั้นบอกเลขที่ถูกกับขวัญ ขวัญจึงจำได้ว่าเธอนั้นซื้อเลขนั้นพอดี ซึ่งขวัญนั้นก็ถูกลอตเตอรี่ด้วย แนนจึงบอกว่าลูกเทพนั้นดีจริงๆเลยนะ ให้โชคให้ลาภขวัญ และขวัญก็โทรไปหาทีม แต่ทีมก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ว่างคุย เดี๋ยวเขาโทรกลับนะ เพราะว่าตอนนี้ทีมได้ออกมากินข้าวกับดา ขวัญจึงไปบอกกับลูกเทพ เธอต้องการให้เธอนั้นท้อง และเมื่อทีมนั้นออกมาจากดาแล้ว เขาจึงตรงมาหาขวัญซึ่งขวัญนั้นก็กอดตุ๊กตาตัวนี้อยู่ในมือ ทีมจึงบอกว่าให้ขวัญนั้นเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปเก็บก่อนได้ไหม เขาไม่ชอบเลย และขวัญก็ทำท่าทีเป็นน้อยใจที่ทีมนั้นไม่มีเวลาให้กับเธอและอยู่แต่กับดา ทีมจึงพยายามง้อขวัญ ซึ่งจุดที่ขวัญนั้นวางตุ๊กตาลูกเทพเอาไว้ ก็เป็นจุดที่มันนั้นหันหน้ามามองทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ และขณะที่ขวัญกำลังจะเข้านอน เธอจึงบอกกับตุ๊กตาลูกเทพว่าพ่อเขาไม่ค่อยชอบหนู แม่ต้องเอาหนูไปเก็บก่อนนะ และในตอนที่ทีมกับขวัญนั้นกำลังนอนหลับอยู่ เมื่อทีมนั้นลืมตาขึ้นมา เขาก็พบว่าตุ๊กตาลูกเทพนี้ จู่ๆมันก็มานั่งอยู่ตรงปลายเตียง และมันก็มองจ้องหน้าของทีม ซึ่งก็ทำให้ทีมนั้นสะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัว เขาจึงบอกกับขวัญว่าทำไมมันมาตั้งอยู่ตรงนี้ ขวัญจึงบอกว่าพูดดีๆสิ อย่าพูดกับลูกของเราแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็ตกใจหมดหรอก ทีมจึงบอกว่าบ้าไปกันใหญ่แล้ว บ้าทั้งไอ้ตุ๊กตานี่ บ้าทั้งแม่ของมันด้วยเลย ถ้าเป็นแบบนี้เขาไม่อยู่แล้ว และทีมก็เดินจากขวัญไป ซึ่งก็ทำให้ขวัญนั้นเสียใจเป็นอย่างมาก แต่เธอก็ยังคงคุยกับตุ๊กตาลูกเทพและบอกว่าพ่อเขาไม่ชอบหนู ขิมช่วยแม่หน่อยได้ไหม ให้แม่ท้องกับพ่อ แม่จะได้สมหวังสักที หลังจากนั้นเมื่อขวัญนั้นหลับลง ก็มีมือของใครบางคนมาจับตุ๊กตาลูกเทพตัวนั้นไป และเรื่องราวก็ตัดไปหนึ่งเดือนผ่านไป ซึ่งวันนี้ขวัญเธอได้ซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจ และก็พบว่ามันขึ้นสองขีด เธอจึงรีบโทรไปหาแนนและบอกว่าเธอกำลังท้องแล้ว ซึ่งเธอก็ดีใจเป็นอย่างมาก และคิดว่าที่เธอนั้นท้อง เป็นเพราะว่าเธอนั้นขอตุ๊กตาลูกเทพเอาไว้ เธอจึงรีบโทรไปบอกทีมให้ทีมนั้นมาหา ซึ่งทีมนั้นก็มีเรื่องสำคัญจะมาบอกกับขวัญเช่นเดียวกัน เมื่อทีมนั้นเดินทางมาถึง ขวัญจึงรีบบอกเรื่องของเธอ และยังไม่ให้ทีมพูดเรื่องของเขา เธอบอกว่าเธอกำลังตั้งท้อง และเธอก็หยิบที่ตรวจครรภ์มาให้ทีมดูด้วย ทีมจึงรีบปามันทิ้งไปและบอกว่าจะเป็นไปได้ยังไง มันไม่จริง ซึ่งทีมก็เหมือนว่าจะไม่รับผิดชอบ ขวัญจึงบอกไปว่าที่เธอท้อง เป็นเพราะว่าเธอนั้นขอลูกเทพ ซึ่งเมื่อทีมได้ยินเช่นนั้นเขายิ่งโมโหใหญ่ เขาจะหยิบตุ๊กตาลูกเทพนั้นปาลงพื้น แต่เมื่อตุ๊กตาลูกเทพนี้มันแตกกระจาย ขวัญและทีมก็ได้พบว่าด้านในนั้นมันมีอะไรบางอย่างสอดอยู่ ซึ่งนั่นก็คือกล้องแอบถ่ายนั่นเอง และขณะนั้นก็มีเสียงคนมาเคาะประตู ทีมจึงเปิดออกไป และก็เหมือนมีเสียงของทีมนั้นถูกทำร้าย ขวัญจึงรีบวิ่งตามออกไปด้วย และเธอก็ถูกใครบางคนเอามือมาปิดปากพร้อมกับยาสลบ และเมื่อขวัญนั้นฟื้นขึ้นมา เธอก็พบว่าเธอนั้นมาฟื้นอยู่ในห้องของใครก็ไม่รู้ เมื่อเธอนั้นพยายามมองดีๆ ชายคนนั้นที่นั่งอยู่ตรงหน้าของเธอแล้วกำลังเล่นเปียโนอยู่ นั่นคือตัวของหมอจักรนั่นเอง หมอจักรเขาได้บอกกับขวัญว่าจำเขาไม่ได้หรอ ขวัญไม่ต้องตกใจนะ เขาไม่ได้จะทำอะไรขวัญ และหมอจักรก็ไปหยิบตุ๊กตาลูกเทพของเขามา แต่หน้าตาของตุ๊กตาลูกเทพของเขากลับเป็นใบหน้าของขวัญที่เขาตัดกระดาษมาตัดแปะนั่นเอง ขวัญจึงบอกไปว่าปล่อยเธอไปเถอะ แต่หมอจักรก็บอกว่านี่ขวัญจำเราไม่ได้จริงๆหรอ และเรื่องราวก็ย้อนไปในอดีต ในตอนที่ขวัญนั้นยังเด็กอยู่ ซึ่งตัวของหมอจักรนั้นเป็นเพื่อนสมัยเรียนของขวัญ และเขาก็เคยแอบชอบขวัญในตอนนั้น เขาเอาตุ๊กตาตัวหนึ่งมาให้ขวัญ แต่ขวัญนั้นปามันลงพื้น แล้วก็ต่อว่าจากเพราะว่าจากนั้นอ้วน และก็ไม่หล่อ เพื่อนของขวัญจึงบอกไปว่าทำไมต้องว่าจากแรงแบบนั้นด้วย ขวัญจึงบอกกับเพื่อนของเธอว่าจะให้ชอบลงไปได้ยังไง อ้วนก็อ้วน แถมตรงคอยังมีขี้ไคลดำเต็มไปหมด ซึ่งจากนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมากที่ได้ยินเช่นนั้น เขาจึงเดินไปเก็บตุ๊กตาของเขา และเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนณปัจจุบันหมอจากที่เคยอ้วนในอดีต ก็กลับกลายเป็นหล่อโอป้านะตอนนี้ และเขาก็บอกไปว่าเห็นไหมล่ะ เราทำทุกอย่างเพื่อขวัญเลย ขี้ใครแล้วก็ไม่มีแล้ว และหมอจากก็เปิดคลิปวิดีโอให้กับขวัญได้ดู ซึ่งมันก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแอบถ่ายจากกล้องแอบถ่ายในตุ๊กตาของขวัญนั่นเอง ในกล้องนั้นมันได้บันทึกไว้ตอนที่ขวัญบอกว่าให้ลูกเทพนั้นช่วยเธอให้ท้องด้วย และในตอนที่ขวัญกำลังหลับทุกสิ่งทุกอย่างก็ถูกแอบถ่ายไว้หมด ขวัญเธอจึงบอกว่าเธอนั้นกลัวมากๆแล้ว ช่วยปล่อยเธอไปได้ไหม แต่จักรก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรขวัญ ขวัญจึงแกล้งว่าเธอนั้นยอมจักรแล้ว เธอจะไม่ทำอะไรแต่ช่วยให้จากนั้นไปเอาน้ำให้เธอหน่อยได้ไหม เธอหิวน้ำ ซึ่งจักรก็บอกว่าได้ เดี๋ยวเขาจะไปเอาชามาให้ เพราะว่าขวัญนั้นชอบดื่มชา หลังจากที่หมอจักรนั้นเดินออกไป ขวัญเธอจึงรีบแกะเชือกที่เธอนั้นถูกมัดอยู่และเธอก็รีบวิ่งหนีออกไปเลยซึ่งเมื่อหมอจักรนั้นเดินกลับมาเมื่อเขาได้เห็นว่าขวัญนั้นหายไปเขาจึงรีบวิ่งตามขวัญไปแต่ก็ถูกขวัญนั้นทำร้ายและขวัญก็เลยวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าเมื่อหมอจักรนั้นวิ่งตามขึ้นมาเธอจึงบอกว่าถ้าจักรนั้นเข้ามาอีกเธอจะกระโดดลงไปเลยหมอจักรจึงพยายามห้ามขวัญไว้เพราะว่าเขานั้นรักขวัญมากเกินกว่าที่จะยอมให้ขวัญนั้นเสียชีวิตต่อหน้าของเขาเขาจึงบอกว่าเขาจะยอมให้ขวัญนั้นไปอยู่กับคนที่ขวัญนั้นรักก็ได้แต่ขอร้องอย่าทำร้ายตัวเองเลยและหมอจักรก็ร้องห่มร้องไห้ราวกับว่าเขานั้นรักขวัญสุดหัวใจหมอจักรจึงบอกกับขวัญต่อไปว่าอย่างน้อยก็นึกถึงลูกนะขวัญยังมีลูกเชื่อใจเขาสักครั้งเถอะ และหมอจักรก็ยื่นมือไปรับขวัญกลับมาซึ่งขวัญนั้นก็ยอมเชื่อใจหมอจักรแล้วก็เอื้อมมือจับที่มือของหมอจักรแต่จู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นซึ่งหมอจักรนั้นถูกยิงจากทางด้านหลังคนที่ยิงนั่นก็คือทิมนั่นเองหลังจากที่เขาฟื้นจากการถูกตีหัวและเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ขวัญเธอมาถ่ายรูปท้องฟ้าและลงในอินสตาแกรมซึ่งตัวของหมอจักรเขาก็แอบดูขวัญอยู่และเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ขวัญนั้นเธอได้คลอดลูกแล้วแนนได้โทรบอกเธอว่าณปัจจุบันนี้แนนได้ลูกเทพมาเลี้ยงแล้วเธอกำลังจะขอให้เธอนั้นมีลูกขวัญจึงบอกไปว่าก็ให้ระวังระวังเอาไว้ก็แล้วกันแนนจึงถามไปว่าให้ระวังอะไรแต่ตัวของขวัญนั้นก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกและเธอก็วางสายและขวัญก็มาเล่นกับลูกของเธอซึ่งขณะนั้นก็มีเสียงของใครบางคนเคาะประตูซึ่งนั่นก็คือพนักงานส่งของนั่นเองเมื่อขวัญนั้นแกะซองออกก็พบว่าด้านในมันมีแฟลชไดรฟ์อยู่ขวัญเธอจึงเอามาเปิดในโน้ตบุ๊กของเธอและเธอก็พบกับคลิปวิดีโอที่ถูกส่งมาคนที่ส่งมาก็น่าจะเป็นจากเพราะว่าในคลิปนั้นนั่นคือหมอจักรนั่นเองเป็นในตอนที่หมอจักรแอบเข้ามาในห้องของขวัญและเขาก็เข้าหาขวัญในตอนกลางคืนจึงทำให้ขวัญนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเธอก็มองไปที่ลูกของเธอเธออาจจะคิดว่าลูกของเธอนั้นอาจจะไม่ใช่ลูกของทิมแต่เป็นลูกของหมอจักรก็เป็นได้และเรื่องราวมิติสยองเชื่อเป็นไม่เชื่อตายในตอนลูกเทพก็ได้จบลงซึ่งเรื่องนี้นะครับผมมันก็เป็นการหักมุมไปหักมุมมานะครับจากตอนแรกที่เราคิดว่าเอ๊ะลูกเทพนั้นเป็นผีหรือเปล่าที่จริงแล้วไม่มีผีเลยนะครับมีแต่คนต่างหากที่ทำให้มันหลอนแต่ตัวของหมอจักรจะว่าไปก็น่าสงสารเหมือนกันนะครับเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเขานั้นรักขวัญตั้งแต่สมัยเรียนแรงกระตุ้นที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นคือการที่ขวัญนั้นต่อว่าเขาว่าเขานั้นไม่หล่ออ้วนและยังมีขี้ไคลดำที่คอด้วยเขานั้นเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นคนหล่อมาได้แต่เขานั้นมีอาการคล้ายๆแบบคนจิตๆนะครับผมจึงทำให้ขวัญนั้นกลัวที่จริงแล้วหมอจักรเนี่ยเขาเป็นคนอบอุ่นและก็น่าจะเป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละแต่พฤติกรรมของเขามันคล้ายๆกับ stalker นะครับถ้าเป็นสาวๆคนไหนอาจจะรับไม่ได้เช่นเดียวกันและในตอนท้ายตัวหนังก็ได้เฉลยนะครับผมว่าคนที่เข้ามาหาขวัญและหยิบตุ๊กตาลูกเทพไปนั่นคือตัวของหมอจักรนั่นเองที่เขาแอบเข้าหาขวัญโดยที่ขวัญนั้นไม่รู้ตัว ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าลูกของขวัญเนี่ยอาจจะเป็นลูกของหมอจักรก็เป็นได้ และในตัวซีรีส์ก็ไม่ได้บอกนะครับผมว่าทิมน่ะมีเรื่องอะไรจะคุยกับขวัญ อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเขาไม่สามารถหย่ากับภรรยาของเขาได้แล้วก็เป็นได้ และกำลังจะมาบอกเลิกขวัญ แต่ก็ไม่ได้พูดเลย ถูกหมอจักรนั้นทำร้ายซะก่อน และพวกคุณล่ะครับผม มีความคิดอย่างไรกับหลายๆปมที่เขาไม่ได้เฉลยให้เราได้กระจ่างนะครับผมถ้าคุณคิดแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี